อ่าทดลองกันแบบคร่าวๆนะครับต้องขอขอบคุณพี่ชายด้วยนะฮะทั้งสองท่านตอนแรกจะเอาสี่เอาสองก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวสองก่อนครับอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อโปรพันนะครับรองรับได้ถึง สองพันห้าร้อย วัตต์ max นะครับอ่าแล้วก็เป็นไวคอยสี่นิ้วนะจ๊ะ คอยเบลเลอร์เลยนะครับไว้ใหญ่ๆเลย
อ๋อไกลที่บ้าน
อ่าพอกับที่บ้านเลยเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันอ่าลองเอาไปใช้ดูนะครับดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็มาด่าได้แล้วแต่เลยนะจ๊ะอืมไม่ว่ากันนะครับสปอยสปงนะคอยเดอร์ก็โอเคเลยนะครับก็ยังดีนะครับก็ดูหน้าตาหนักเป็นเหล็กเบลเลอร์เลย ใหญ่กว่ามืออ่ะนะครับอันนี้ก็คือซับวูเฟอร์แท้ก็คือ sub bass แท้เลยนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูตรงนี้ด้วย รูปหล่อทั้งสองคน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ